สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ มาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมนายพีระเดช สุยกระเดือง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นว่าตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับก็ได้ขยับขึ้นไปปกคลุมอยู่พุ่นละครับทางภาคเหนือนะครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับถึงแม้ว่าจะบ่มีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงมีตัว ลมสอบนะครับซึ่งเป็นแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้กับลมใต้นะครับที่พัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ ในขณะที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศร้อนนะครับก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ หากมาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเริ่มมีหลายขึ้นนะครับแล้วก็มีเป็นเมฆที่กำลังก่อตัวเป็นกลุ่มฝนให้เห็นแล้วนะครับซึ่งสามารถตรวจสอบฝนได้จากเรดาร์นะครับเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ตรวจพ้อกลุ่มฝนที่กำลัง ก่อตัวนะครับมีกำลังปานกลางถึงหนัก ได้นะครับโดยเฉพาะทาง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดเลยนะครับก็กำลังขึ้นนะครับส่วนเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดสกลนครนะครับตรวจพ้อกลุ่มฝนส่วนหลายนะครับอยู่ทางนะครับทางประเทศลาวนะครับซึ่งคาดว่าฝนนะครับจะกลับมาหลายขึ้นนะครับสำหรับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮากับพุ่นนะครับตอน บ่ายๆแรงๆนะครับบางพื้นที่โดยเฉพาะทางตอนบนๆอาจจะมีเป็นฝนดึกต่อเช้าแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นในน้ำนะครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมื้อนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีฝนฟ้าคะนองคะนองนะครับร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ก็ยังคงมีลมกระโชกแห้งนะครับแล้วก็ มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็บ่ได้สูงนะครับเนื่องจากว่ามีเมฆเข้ามาค่อนข้างจะหลายนะครับตั้งแต่ตอนเช้าที่ผ่านมาอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับก็อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนเท่านั้นเองนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้าก็อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแห้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นำโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่ว่าแข็งแรงนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับก็ขอให้เตรียมรับมือนะครับป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งอันตราย ต่อสัตว์เลี้ยงไปนำนะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน